สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับพี่เอก พี่เอกครับ แล้วก็บอกว่าเราเสียดายเนาะ เสียดายมากๆ ผียายน่ะ บอกเลขห้าศูนย์สามแต่เลขมันออกห้าศูนย์สี่ งวดนี้ครับ ผียายมาเข้าฝันบอกเลขพี่เอกอีกแล้วครับ ผียายน่ะบอกว่า ขอร้อง ผียายขอร้อง บุ้งว่าขอร้องอีหยังอะในความฝันไม่รู้เลย หรือว่าจะขอร้องให้ซื้อเลขบ่หรือว่าหรือว่าขอร้องอีหยังสักอย่างอะ ผมเลยถามว่า พี่เอกฝันเมื่อไหร่แล้วก็บอกว่าเราฝัน ไม่กี่วันอะ แล้วก็ตัวเองน่ะ ประสบอุบัติเหตุครับอันนี้คือเรื่องจริงนะ ประสบอุบัติเหตุเนี่ยที่ว่าเนี่ยคือมันบ่แม่นแบบอีหยังมากมายหรอก คือ เรายางครับ ยางอยู่ที่เนี่ย หัว หัวเนี่ยไปส้นครับ ส้นกับไอ้บ้าน บ้านของเราเนาะมันเป็นบ้านบ้านสองชั้น คืออยู่มาเป็นร้อยวันพันปีอะ หัวเนี่ยบ่เคยส้นส้นเพดาน จู่ๆละหันหลังมาล่ะหัวไปส้นเอากับไอ้ประมาณว่า เพดานฝ้า โป๊กเอา บริเวณนั้นครับมันเป็นแถวหิ้งพระ หัวครับ แตกบ่ ไม่แตกครับหัวปูด เราก็เลยว่า เรื่องงวดนี้คอยสิถือเลขอีกบ่เพิ่นว่า อันนี้ร้อยวันพันปีแบบว่าบ่เคยแบบประสบอุบัติเหตุแบบว่า หัวส้นไม้ส้นหยังอยู่อยู่ในบ้านเจ้าของนะ ทั้งๆอยู่ในบ้านตัวเองนะ มันส้นได้จังได๋ก็บ่ฮู้เลยเราบอกเราแปลกแฮง คือก่อนที่จะฝันนะก่อนที่จะฝันเราเราหัวเราไปส้นส้นส้นบ้านเจ้าของนี่แหละ คืนนั้นครับที่ว่าหัวส้นแล้วเราก็มาฝันมาฝันว่าเห็นยาย นั่งเคี่ยวหมาก ตำหมากอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านของคุณยายเองนะครับ เราก็บอกว่าเราก็ได้ยินเสียงตำหมากโป๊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 กอยู่ คือปกติตำหมากเนาะมันจะแบบ ไอ้ยังคิดได้ไหมครกน้อยๆสากน้อยๆของผู้เฒ่าเราตำหมาก แต่มันไม่ใช่สิ มันดังมาก ดังเหมือนกับเฮาแบบเอาแบบเอาไม้ใหญ่ๆนะโขกโป๊กโป๊กโป๊กนะ จนพี่เอก รู้สึกว่าผู้ใดมาเห็นหยังอยู่แถวไกลๆบ้าน แกก็เลยเดินไปดูช่วงเวลานั้นก็ฝันคือช่วงเวลาประมาณสักเจ็ดเจ็ดโมงเช้านะเจ็ดโมงเช้าเห็นยายตัวเองครับกำลังนั่งตำหมากอยู่แต่มันดังมากดังจนสนั่นหวั่นไหวเลยแถวแนวนั้น นั่งเคี่ยวหมากโป๊กโป๊กโป๊ก แล้วจู่ๆน่ะพี่เอกเพิ่นก็ ตะโกนนะ พูดออกมาว่า แต่ไม่เป็นคำพูด ทุกครั้งที่ฝัน แกไม่เคยพูดกับยายเลยนะ มีแต่ยายแหละบอกกับหลาน ยายเห็นเนาะว่า พี่เอกเนี่ย สิตะโกนอย่างสักอย่างครับ ยายเลยตะโกนออกมามาว่า กูขอร้อง กูสิกินหมาก ตำต่อครับตำตำตำเสร็จแกก็กิน แกก็กินครับเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเสร็จปั๊บแล้วก็ปูดน้ำหมากเราแดงๆเนาะปูดใส่บาตรแล้วครับเต็มเลย พี่เอกครับ เห็นน้ำหมากครับ มันผงมาใส่เปื่อนบ้านเราเต็มเลย เปื่อนบ้านเราหมายถึงว่ายายน่ะเคี้ยวหมากเปื้อนบ้านตัวเอง แล้วก็น้ำหมากคือมันผงมาเปื้อนบ้านพี่เอกนั่นมานี่เต็มเลย พี่เอกครับ โมโห โมโหครับวันนี้สีตะโกนไปว่ายายครับยายก็ได้ยายก็ได้ยินครับว่า อืมยายก็ตะโกนตอบมาว่า กูขอเคี่ยวหมากก่อน นี่คือคำพูดของยายมันพอเคี่ยวหมากครับแล้วกับพ่วนพวดพูดพูดพูดน้ำลายครับ ไม่ใช่น้ำลายสิ น้ำหมาก เปื้อนเต็มทั้งบ้านแกทั้งบ้านพี่เอกครับ เปื้อนเต็มครับ พี่เอกครับโมโหให้ใจไหนครับ แกก็เลยไปเอาผ้าเศษครับ ไปชุบน้ำครับ มาถูพื้น มาถูพื้นอยู่แถวบริเวณเฮือนเพิ่นนาแล้วก็บอกว่า โอ้ ตาย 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 เปื้อนกับเปื้อน อันนี้คือจมเลยมันพอจมเจ้าของเนี่ยมันมีเสียง มันพอฉีตะโกนบอกกับยายครับ มันไม่ไม่มีเสียง แล้วก็เสร็จไปเสร็จมาครับ เสร็จไปเสร็จมา แล้วมันกลายเป็นสีแดง แดงแบบแดงเลือดเลยนะ มันกลายเป็นเส้นๆ เป็นเลข ตัวเลขที่ว่าพี่เอกครับแกเห็นในความฝัน คือเลขสองเก้าห้า สองเก้าห้าครับ เลขที่ว่าพี่เอกแกเห็นในความฝัน นี่คือตัวเลขเม็ดเดียวหางเดียวครับ คือสองเก้าห้า แต่ระวังครับ อาจจะเป็นสองหกห้าก็ได้ แกฝันประมาณนี้ ฝันประมาณนี้ แต่ยายตะโกนขอร้องเลยสรุปว่าขอล้างขอร้องเคี่ยวหมากแห่งกูกินหมากก่อนสินะประมาณนั้นครับมันพอยายพูดพูดพูดแล้ว น้ำหมากแกมันเป็นนองๆสีแดงเนาะแกก็เอาผ้ามามาเช็ดครับ มันเป็นเลขสองเก้าห้าคือเลขที่ว่าพี่พี่เอกแกฝันสองเก้าห้ากับระวังสองหกห้าครับ นี่คือตัวเลขนะ ตัวเดียวเม็ดเดียวนะ บ้านเลขที่ครับ บ้านเลขที่ของคุณยายครับ ที่ว่าแกเสียชีวิตไปหลายหลายปีแล้ว คือบ้านเลขที่คือหนึ่งหกศูนย์ส่วนบ้านเลขที่พี่เอกครับ คือเลขหนึ่งห้าเก้ามันจะมาตัวใดล่ะ มันเป็นเลขหลายหางจริงไหม ไม่นะครับ คือถ้าเอาแค่เลขที่ว่าพี่เอกแกถูมันเป็นพื้นครับ คือสองเก้าห้าตัวเดียวเม็ดเดียว ระวังแค่สองหกห้าแต่บางคนอยากได้เลขที่บ้านยาย ก็คือมันเปื้อนน้ำหมากเต็มเลยก็คือหนึ่งหกศูนย์ส่วนบ้านเลขที่ของพี่เอกก็คือติดหมากเหมือนกันคือหนึ่งห้าเก้าเพราะว่าบ้านของเพิ่นอ่ะสองหลังคือมันติดกัน บ้านเลขที่หนึ่งคือหนึ่งห้าเก้าบ้านเลขที่หนึ่งคือหนึ่งหกศูนย์ลองมั้งครับเผื่อมันจะมาหางใดหางหนึ่งเผื่อตัวเลขมันจะโอ้ตัวนี้บ่มันเป็นไปเป็นไปได้ว่าเราเบิ่งนะครับพี่เอกแกเคยถูกเลขห้าแสนบาท เพราะว่าเลขห้าหนึ่งเก้านะครับ แกถูกเลขห้าหนึ่งเก้าแกเคยฝันว่า มีรถคันหนึ่งครับถอยชนบ้าน แล้วแกก็ซื้อบ้านเลขที่หนึ่งห้าเก้า ห้าหนึ่งเก้ากลับไปกลับมาครับแกก็ถูกตรงๆสามตัวตรง แล้วก็ไปได้ตัวโต๊ดด้วย นี่แหละคือที่ไปที่มาของตัวเลข บ่แน่ได้งวดนี้มันจะมาตัวเก่าหรือเปล่ามันจะมาเลขที่บ้านของพี่เอกหรือเปล่า ท้องยางครับ มันจะมาเลขที่บ้านของคนฝันหรือจะมาเลขที่บ้านของคุณยาย ก็ลองมึงครับเผื่อมันจะมานะครับเนาะถามว่าพี่เอกแกซื้อซื้อกลับไหมแกซื้อกลับนะ ผมผมจะไม่ขอเขียนเลขกลับให้นะอย่างเช่นว่า หนึ่งหกศูนย์เป็นหนึ่งเก้าศูนย์นั่นสิผมจะไม่ขอเขียนให้นะ หนึ่งห้าเก้าเป็นหนึ่ง ห้าหกสิ ผมจะไม่เขียนให้แต่ว่าผมจะบอกว่าพี่เอกแกซื้อนะครับพี่เอกแกซื้อกลับด้วยนะ พอแกก็ซื้อเลขไปมาไปมาของแกอย่างนี้ตลอดครับเผื่อมันจะมาเนาะอย่างเช่นว่าเขาเล่งเลขหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าสุดท้ายมันมาหนึ่งห้าหก นะครับ มือนั้นคือบ่เห็นกบหน้าเขียนหนึ่งห้าหกหน้ามันคือมีแต่หนึ่งห้าเก้าคือคนฝันเขาก็ซื้อครับแต่ว่าผมไม่เขียนเองครับทำไมเพราะว่าเขียนปั๊บมันจะกลายเป็นเลขหลายหางผมอยากให้ทุกคนฟัง มากกว่ามากกว่าเขียนสินะครับ ขอเราเบิ่งครับหนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดความฝันของพี่เอกอาจจะมาอีกก็ได้เนาะ โบแน่เด้เราถือเลขหนึ่งหาเก่ามาสองสามสามงวดละสามครั้งละงวดนี้อาจจะออกอีกก็ได้ไอ้หนึ่งหาเก่าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกครับตรงๆบ้างก็ได้งวดเมื่อกี้ยายบอกห้าศูนย์สามมันออกห้าศูนย์สี่งวดนี้ครับยายบอกสองเก้าห้า นะครับหรือสองหกห้าลองมึงครับให้ทุกคนโชคดีมันๆซื้อลอตเตอรี่ไปครับอาจจะได้รางวัลใหญ่ก็ได้ขอบคุณพี่เอกขอบคุณทุกคนครับผม